รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทเทพประทานโอสถจำกัดและเจสซ่าโปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ รายการสุขภาพดีมีสาระกับหมอจอย
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับรายการสุขภาพดีมีสาระกับหมอจอยปริยนันท์มงคลสุริยเดชแพทย์ทางเลือกค่ะ
ครับและพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยครับแพทย์แผนปัจจุบันครับ
ค่ะ คุณหมอคะ
ครับ
ในวันนี้เป็นเรื่องที่สุภาพบุรุษที่ทางบ้านรอคอย หรือบางคนอยากจะรู้แต่ไม่กล้าถามมานะคะ
ครับ
ฉะนั้นพี่หมอตอบคำถามนี้ได้ดีพี่หมอเป็นผู้ชายนะยิ้มอย่างนี้เสร็จไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่ไม่ดีนะคะคือว่า
ครับ ครับผม
ปัจจุบันมีปัญหาเรื่องโรคเซ็กซ์เสื่อม
ครับ
กันอย่างรุนแรง และที่น่าตกใจก็คือว่า อายุน้อยๆ ก็เริ่มเป็นแล้วค่ะพี่หมอคะไม่ทราบว่าโรคเซ็กซ์เสื่อมนี่เกิดจากสาเหตุอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ สาเหตุทางด้านนี้เยอะมากนะครับถ้าพูดถึงนะครับแต่ถ้าดูจาก
ค่ะ เอาหลักๆเลยค่ะ
วิถีชีวิตคนเมืองแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ความเครียดครับเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญอันหนึ่งเพราะคนเมืองเนี่ยหนึ่งมีทั้งรถติดถูกไหมครับทำงานเต็มเวลาทุกวันเลยไม่ได้พักผ่อนนะครับแล้วก็มันยังมีภาวะที่หลายๆอย่างการออกกำลังกายนะครับที่ไม่สามารถทำได้เต็มที่นะครับตรงนี้ครับทั้งถ้าเราดูถ้าสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยก็เป็นทางด้านนี้แต่ถ้าสาเหตุทางด้านโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็มีอยู่หลายอย่างตามวัยครับเบาหวานนะครับไขมันในเลือดสูงนะครับ
ค่ะ ใช่ทุกวันเลย อืม ค่ะ อืม อ๋อตามวัยค่ะ อืม ค่ะ
ครับอย่างเบาหวานเนี่ยถ้าเรามาดูอ่ะ
พี่หมอคะนิดนึงเบาหวานไขมันในเลือดสูงนี่คือใช่สาเหตุจากคอเลสเตอรอลไหมคะอ๋อโอเคค่ะ
ครับผม ใช่ครับก็คือคอเลสเตอรอลในเลือดสูงหรือไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงเนี่ยครับนะฮะแล้วก็ตัวเบาหวานเองเนี่ยทำไมถึงคนปัจจุบันเป็นเยอะมากนะครับเด็กเล็กๆก็เริ่มเป็นนะครับเพราะมีผลงานวิจัยค่อนข้างชัดว่าเราควรทานน้ำตาลไม่เกินวันละ3ช้อนชา
อ๋อโอเคค่ะ อืม ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับ
แต่เกินค่ะ
เกินแน่นอนครับบางคนตื่นเช้ามาทานกาแฟถูกไหมครับน้ำตาลใส่ไปแล้ว3ช้อนถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะสามแล้วค่ะ
ถูกสอนมาดีครับคนไทยเรานะครับต้องทานน้ำผลไม้นะครับต้องทานผลไม้ด้วยถูกต้องทานขนมปังนะครับบางคนก็ถูกสอนว่าต้องทานอาหารเช้าด้วยถูกไหมครับก็ทานข้าวไปด้วยถูกต้องครับ
ค่ะ อืม ผิวพรรณสวยน้ำตาลเพียบ อ๋อแป้งเลย ค่ะ
รวมๆนะครับในมื้อตอนเช้าเนี่ยได้ไปแล้วอย่างน้อยนะครับ 5-6 ช้อนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
กลางวันครับต้องทานข้าวนะครับเพราะเราถูกสอนว่ากลางวันต้องทานมื้อหนักๆเพราะเย็นจะได้ทานน้อยๆถูกไหมครับ
อ่า ค่ะ
ทั้งกลางวันบางคนทานข้าว2จานก๋วยเตี๋ยว 2จานนะครับน้ำตาลได้อีก
อืม
5-6 ช้อนมีขนมหวานด้วยถูกไหมครับ
อืม ใส่ก๋วยทานก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้หมอเห็นนะคะ ตักปึบปึบปึบเลยค่ะ
ถูกต้องเติมด้วยถูกไหมครับแล้วก็ยังต้องทานขนมหวานตกท้ายด้วยนะครับ
ใช่ อ่ะอันนี้คือนิสัยคนไทยเลยหมอด้วยค่ะ
ครับ ครับก็ตีว่าอีก 5-6 ช้อนแล้วกันกลางวันนะครับตอนเย็นก็อาจจะมีน้ำผลไม้หรือนมหรือก็เป็นผลไม้หน่อยนะครับอีก
อืม อืม ค่ะ
3-4 ช้อน
น่าจะวันหนึ่งเกิน10ช้อน
ถูกต้องครับฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเราเอาน้ำตาลที่1อาทิตย์นะครับมาทาน
อืม อืม
มันเลยทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นเบาหวานได้ง่ายขึ้น
อ๋อค่ะ
แล้วก็อีกพฤติกรรมอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าไขมันในเลือดสูงเนี่ยเราก็มีความเข้าใจผิดอีกว่า เราไม่ทานมันนะไขมันจะไม่สูงถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าคนไทยเราทานแป้งเยอะมาก
อืม อ๋อใช่บางคนนะคะผอมมากเลยแต่มีคอเลสเตอรอลสูงมากใช่
ถูก ถูกต้องครับเพราะว่าตัวแป้งตัวพวกนี้ครับสามารถเปลี่ยนเป็นไขมันได้นะครับ
อืมค่ะ
สมมุติว่าเราอายุสัก 30
วัยอายุ 30
ขึ้นไปเนี่ย
คนเริ่มทำงาน
อาจจะมีเพศสัมพันธ์ได้อย่างน้อยอาทิตย์ละ3ครั้งอย่างน้อยอย่างนี้นะครับ
อ๋อ standard ค่ะฟังไว้นะคะคนที่อยู่30
แต่แต่ ใช่ครับแต่ถ้ามันน้อยน้อยกว่านี้ปุ๊บเราก็ต้องมาดูแล้วว่า
เพราะอะไร
เพราะอะไรหรือที่สำคัญที่สุดคือ การแข็งตัวของอวัยวะเพศครับตรงนี้คือสำคัญที่สุดคือบางครั้งมันไม่แข็งตัวเต็มที่นะครับเช่นตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีอาการของการแข็งตัวโดยปกติโดยธรรมชาตินะครับบางคนนอนไปตอนนี้ตื่นมาแล้วก็เริ่มไม่มีอาการแข็งตัวแล้วนะครับสองเวลาจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเดิมเนี่ยเคยมีอาการแข็งตัวได้เต็มที่นะครับแต่ตอนนี้ก็รู้สึกมันแข็งตัวบ้างแต่ว่าแข็งตัวก็ไม่เต็มที่
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อนี่คือเรียกว่าเสื่อมแล้วใช่ไหมคะหรือว่าเริ่มเสื่อมคะ
ถูกครับนี่คือเริ่มเสื่อมแล้วฮะ
อ๋อ
ถ้าในเสื่อมที่รุนแรงที่สุดก็คือว่าไม่สามารถที่ทำให้อวัยวะเพศเนี่ยมีการแข็งตัวได้เลยนะครับนี่ก็เรียกว่ามีอาการค่อนข้างหนักพอสมควรครับ
ค่ะ อืม อืมคุณผู้ชมคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราหมดเวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันในวันรุ่งขึ้นว่าวิธีการรักษาเราจะรักษาอย่างไรนะคะแล้วก็รักษานั้นเนี่ยได้ผลถาวรหรือไม่หรือว่าต้องรักษาแบบรักษาเหมือนกับว่าใช้ยาในแต่ละครั้งนะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามต่อนะคะว่าเราจะรักษาให้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ครับ ครับ
ยั่งยืนได้อย่างไรนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
สนับสนุนโดยยาน้ำแผนโบราณตราหย่งชุนบำรุงร่างกายคุณประโยชน์ดีๆเพื่อคุณ ยาน้ำแผนโบราณตราหย่งชุนคุณประโยชน์ดีๆเพื่อคุณ ยาน้ำแผนโบราณตราหย่งชุนบำรุงร่างกายสำหรับคุณสุภาพบุรุษ ประกอบไปด้วยสมุนไพรที่ทรงคุณค่ามากมายอาทิ โต่ตง หกเหลง ถังเช่า เน็กชงยง เน็กกุย สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายโทร ยาน้ำแผนโบราณตราหย่งชุนคุณประโยชน์ดีๆเพื่อคุณ